7 สัปดาห์ จะหนักประมาณที่ผมบอกเนาะเนี่ยศีรษะเขาเลยล่ะ เนี่ย ตัดนี่เลยฮะฝันฟับนี่มองจากบนลงล่างเข้าไป เนี่ยสมองส่วนหลัง สมองส่วนหน้าเนาะเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางสมองแบ่งสมองซีกซ้ายขวานะ วัดความกว้างกะโหลกศีรษะลูกได้25 สัปดาห์กับ4 วัน นี่วัดเส้นระวงศีรษะ นี่วัดเส้นระวงหัว26 สัปดาห์กับ4 วัน หัวไม่โตนะโอเคนะผมว่า เห็นมือไหม นี่รูจมูกอยู่นี่นี่ปากอยู่นี่แก้มอยู่นี่ตาเปลือกตาหน้าผาก เนี่ยศอกนี่มือพาดมานี่
บังตลอด
เห็นครึ่งหนึ่งได้คุณพ่อ
ปิดหน้า
ก็ไม่เชิงปิดเท่าไหร่นะก็พอเห็น
ครั้นี้แล้วก็ปิดหน้าอย่างนี้
จมูกปากปิดไปครึ่งหนึ่งเหรอนี่ปากบนปากล่างนี่แก้มตา
อันนั้นไม่ตอนนั้นปิดเต็ม
<laughs> ตำแหน่งทำเลมือเขาอยู่แต่แถวหน้าเขานั่นแหละฮะนี่กระดูกสันหลังเงาซี่โครงเนาะ นี่หัวใจสี่ห้องปอดสองข้าง เห็นไหมชัดเจน เนี่ยรอบท้องเขานี่กระเพาะอาหาร นี่กระเพาะอาหารเส้นเลือดในตับ
ถึงข้างในเลย
โอ้ยต้องดูเลยต้องดูแล้ว มันทะลุไปหมดแล้วครับ
อืม
มันถ้าซ้ำถึงบอกก้อนเนื้อก้อนมะเร็งก้อนอะไรได้ครับ มันทะลุเข้าไปเลยล่ะ ดูเพศเด็กได้ เห็นจิมเด็ก จิมเด็ก นี่กระดูกต้นขาเห็นไหมนี่กระดูกต้นขา กระดูกฟีเมอร์ ตอนนี้ได้957 กรัมแล้ว จมูกเห็นไหมฮะพ่อ
อันนี้คือปลาเข้าไปเลยมือเข้าไปใช่ไหม
นี่ผ่านหน้าเข้าไป นี่
ผ่านมือ
ตัดระหว่างช่องหน้ากับมือเขาเข้าไป นี่รูจมูกอย่างเงี้ย เราแทรกเข้าไประหว่างนั่นนะริมฝีปาก เนี่ยกลมๆนี่เลนตานี่เบ้าตานี่หน้าผากนี่แก้ม เห็นจมูกเห็นปากไหมริมฝีปากบนริมฝีปากล่างรูจมูกเล็กๆสองรูอยู่ตรงนี้ นี่จมูกยาวๆจมูกเหมือนพ่อ เห็นไหมจมูกยาวๆ
จมูกแม่ทำมาเลยไม่เหมือนแม่
<laughs> นี่แลบลิ้น ที่จมูกยาวยาวมาอย่างนี้ครับ ยาวแล้วเรียว แลบลิ้นนี่ลิ้นก็นั่นนี่แลบลิ้นออกจากปากนี่ลิ้น
อืม
<laughs> ปากไม่แหว่ง ปากครบวงดีลกอยู่ด้านหลังนะคะน้ำคำดี957 กรัมคุณแม่ เช็ดท้องเลย